สวัสดีเช่นเคยครับผมมาอีกหนึ่งวันแล้ว นะครับ ก็ ท่านได้รับชมอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเป็ด อี้เหลียงนะครับ นี่เลย หาง วิ่งไล่ปี้กันเลยนะครับ เป็ดอี้เหลียงจากทาง ร้อยเอ็ดศรีสมเด็จนะครับ บ้านป่าเมาเหนือ นะครับตำบลเมืองเปือย ทุกวันเราก็จะปล่อยเป็ดออกมาเล่นแบบนี้แหละนะครับ เป็ดอี้เหลียง นะครับ เป็นตัวสีขาวนะครับ เท้า ในตัว อายุ 5-6 เดือนขึ้นเนี่ย เท้าจะเข้มนะครับ ปากจะชัดเจนนะครับ ออกจะเข้มๆหน่อย นะครับ ในฟาร์มผมเลี้ยงไว้ประมาณตอนนี้ก็60 20 100อ่ะครับ100กว่าตัวนะครับ คนถามว่าเลี้ยงไว้เพื่ออะไร ผม ฟักไข่ขายนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของไข่เชื้อด้วยนะครับ ก็ได้ ตอบรับจากสมาชิกดีนะครับ คนที่รับชมทาง YouTube ด้วย แล้วก็ติดตามทางเพจเราด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยาก จะได้พันธุ์ไปเลี้ยงไปขยายต่อนะครับ เราก็มีจำหน่ายให้ทุกเดือนนะครับ เราจะเอาไข่เข้าตู้เดือนหนึ่งเปิดตู้อีกทีหนึ่งเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูนะครับ ได้เล่นน้ำบ้างออกกำลังกายบ้างก็สดใสกันไปนะครับ เมื่อเช้าก็เก็บไข่ได้30 กว่าฟองนะครับ เกือบ40 ฟอง นะครับ ก็จะได้เอาเข้าตู้ ฟัก นะครับ เราเลี้ยงแบบเนี่ยโรงเรือนนะครับ ที่เราเลี้ยงกันนะครับ ใช้กระเบื้องเก่า ล้อมนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ กระเบื้องเก่าถ้าหาได้นะ เอากระเบื้องเก่าล้อมคอกเนี่ย ป้องกัน หมา ป้องกันสัตว์ต่างๆได้ดีครับ ผมเห็นเขาขายในเพจแผ่นละ18 บาทนี่เลยนะครับ ส่วนของกระเบื้องเก่า นะครับ ตัวโครงเรือนก็ ทำมาจากไม้ยูคา นะครับ แล้วก็ลงทุนสังกะสี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนถามว่าตัวผู้ตัวเมียดูยังไงนะครับ ในเป็ดตัวผู้นะครับ อย่างตัวนั้นนะเห็นไหม หางมันจะงอนครับ มันจะมีหางงอน ม้วน ขึ้น 3-4 เส้นนะครับ แล้วก็เสียงมันก็จะแหบๆเวลามันเสียงมันจะแหบๆอะครับแหบกว่าตัวเมีย ส่วนตัวเมียเนี่ย รูปทรงมันตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ จะเป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ร้องเสียงดังเลย เสียงดังป้าบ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 เลยครับ นะครับ หรือว่าดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวผู้เนี่ย ปากตีนมันจะเข้มจะส้มกว่าตัวเมียนะครับเพราะว่า ในตัวผู้เนี่ยเขาต้องการ ดึงดูดให้ตัวเมียมาสนใจ นะครับเหมือนนกแหละครับที่มีสีสันสด นะครับเพื่อให้ดึงดูดกับตัวเมีย นะครับ แล้วผมจะชี้ในรูปให้ดู นี่ดูไม้เอาไม้อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ตัวนั้นนะครับ เอา ไล่กันอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็มี นะครับ แล้วอย่างตัวผู้เนี่ยหัวมันจะโตกว่าตัวเมีย นะครับ สนุกกันใหญ่แหละถ้าได้ออกมาจากเล้าเนี่ยครับสดชื่นเหมือนคนนะครับอยู่ในบ้านอึดอัดอย่างเงี้ย ก็ปล่อยมันออกมาบ้าง นะครับ ปล่อยมันออกกำลังกาย นี่นะครับ ลุมโทรมกันใหญ่เลย มาช่วยกัน นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ กินหญ้ากินอะไรดีครับเป็ดนี่กินไม่เลือก นะครับในส่วนของอาหารเนี่ยนะ เลี้ยงง่าย นะครับมีหญ้ามีเปีย มีอะไรสับให้กินมันก็กิน นะครับ เนี่ยตัวผู้นี่ก็ตัวผู้นะเนี่ย นะครับ กินไม่เหลือครับเนี่ยผมเอากระถินมั่งหญ้ามั่งไป กล้วยมั่งให้กินนะครับเขาก็กิน ดี นี่ผสมพันธุ์กันในน้ำละ ร้อย เนี่ยนะครับ ก็บางทีก็เป็นผลดีนะครับในการ ผสมพันธุ์นะครับ ถ้ามีน้ำด้วยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า เขาลำตัวใหญ่นะครับ มีน้ำช่วยพยุงเนี่ย ห่านมันหวงน้ำ หวงสระน้ำเดี๋ยวจะไล่มันไป ข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ใครที่ ใช้ กระมังนะครับ อย่างเช่นกระบะปูนอย่างเงี้ยนะครับ ให้เป็ดเล่นนะครับ ต้องมีบันไดให้เขาขึ้นด้วยนะครับ ขึ้น ทั้งฝั่งขึ้นแล้วก็อยู่ในน้ำก็ต้องมีอะไรเหยียบให้เขาขึ้นมา เพราะว่า บางทีเป็ดถ้าขนมันได้เปียกน้ำนะมันขึ้นไม่ได้ มันหมดแรงมันเล่นเหนื่อยนะครับ จะทำให้เป็ดเหนื่อย นะครับ เพราะฉะนั้นหาอะไร ให้ มันเหยียบขึ้นด้วยนะครับ เหมือนคนนั่นแหละครับ เวลาเราเล่นอะไรเหนื่อยๆแล้ว บางทีจะพยุงตัวขึ้นมาในขอบบ่อเนี่ยลำบากนะครับ ผมก็ใช้ไม้กระดานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ เวลาเป็ดเล่นน้ำเงี้ยครับเห็นไหมครับ เลี้ยงได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียก แบบเปียกก็คือมีหนองน้ำมีอะไรให้เขาเล่นได้ นะครับ หรือว่าเราจะเลี้ยงแบบคอกแบบไม่มีน้ำก็ได้นะครับ เขาก็ อยู่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีน้ำหน่อยก็จะมีความสุขนะครับ เขาจะเล่นน้ำเสร็จปุ๊บ ก็จะมาไซขนไซอะไรเป็ดก็จะขาวสะอาดขึ้นนะครับ ดูกิจกรรมเขา เขาก็ชอบแบบนี้แหละนะครับ เขาก็ จะสะอาดจะขาวขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ ได้ สลัดเหมือนคนเรานะครับ ถ้าได้อาบน้ำเสร็จได้ลงน้ำเนี่ยมันก็จะกระปี้กระเป๋า นะครับจะมีผลไข่เขาก็ลมดีเสร็จเขาก็ไข่ นะครับ นี่อย่างนี้ไอ้ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ ตัวนี้หางงอนไม่เห็นแต่ดูรูปทรง นะครับ ตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าตัวเมียแน่นอนนะครับ ให้สังเกตดู นะครับ <laughs> บาบารี่ผมแยกไว้ไม่ให้มายุ่ง กับทางอี้เหลียงนะครับ คุมยากครับ บางทีเนี่ย ผมจะไม่ให้ปล่อยปนกัน ก็ต้องคอยยืนดูนะครับกัน ตัวผู้บาบารี่มาผสม นะครับ เวลาลูกค้าได้รับไข่เชื้อได้รับไปเนี่ยจะได้แบบ มั่นใจนะครับ ว่าผมไม่มีพันธุ์อื่นมาผสมแน่นอนนะครับ